รายงานหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังพร้อมเซ็นเซอร์ที่ลูกค้านะครับขูดจุดชาร์จนะครับจนทรุดตัวลงไปเยอะนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนทั้งชุดฝาหลังไม่สามารถเปลี่ยนแต่ขั้วได้นะครับอันนี้ขูดด้วยของแข็ง แนะนำว่าอย่าทำนะครับอันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ 83% ตอนที่เปิดซ่อมนะครับนี่นะฮะน็อตขาดนะครับน็อตฝาหลังนะครับ ก็อันนี้ก็ ใส่ให้ครบ ใหม่เรียบร้อยนะครับทั้ง4ตัวนะครับสายชาร์จของลูกค้าเองไม่ได้มีปัญหานี่นะฮะ ก็ ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติจุดชาร์จนี่นะฮะเต็มแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเปรียบเทียบกันนะครับที่ทรุดลงไปนะครับ ก็แนะนำอย่าใช้ของแข็งขูดนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติใช้แบตเตอรี่ ได้ตามปกตินะครับนำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับข้อมูลทุกอย่างยังอยู่ครบปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้น ทำงานได้ตามปกติแล้วก็ที่ตรวจพบนะครับก็มีปุ่มกด บนขวาแล้วก็ล่างขวาที่เป็นสนิมติดตายนะครับอันนี้ก็ ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนระบบกลไกแล้วก็เปลี่ยนชุดสวิตช์ บนขวาใหม่นะครับเพราะว่าลูกค้า กดจนแตกนะครับแล้วแข็งนะเป็นสนิมนะครับทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับอันนี้เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะปุ่มย้อนกลับ ปุ่ม start นะครับ กดนิ่มมือนะครับเดี๋ยวลูกค้าได้รับกลับคืนไปก็จะ เข้าใจนะครับว่ากดได้ดีนะครับนี่นะฮะเชื่อมต่อสายชาร์จมอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติก็ขอบคุณมากครับร้าน Rocklee Bike ยินดีให้บริการนะครับใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100% แนะนำว่า ไม่ควรนำไปใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำอีกนะครับแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับเพราะว่าน็อตหัวขาดนะครับก็ได้ทำการต้องทำการเจียแต่งนะครับแล้วก็เอาออกนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเอาน็อตที่ขาดออกนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็ตรงนี้นี่นะฮะน็อตที่ขาดหัวที่ขาดก็อยู่นี่เดี๋ยวส่งกลับคืนไปให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้าน Rocklee Bike ยินดีให้บริการครับนี่นะฮะชาร์จไฟเข้าที่ 84% ปิดเครื่องส่งกลับนะครับขอบคุณมากครับ